การที่คนเราเนาะ เกิดมาเรียนจบเรียนจบเรียนจบอะไรก็ได้ เราขอตัวอย่างก่อน การที่คนเราเกิดมาเรียนจบอะไรก็ได้ครับ จบป สี่ ป ห้า กระดานชนวนหินอะไรก็ช่าง เวลามีคนแก่คนเฒ่าถาม จำได้ว่าบักลา เดี๋ยวให้หนูถามเนี่ย พยายามที่จะเขาเรียกว่า สะท้อนคำพูด คนที่บรรลุนิติภาวะ ดูดีนะครับ สิบนิ้วพนมก้มกราบหรือยกขึ้น จะดีจะชั่วอยู่ในผ้าเหลือง อย่าลืมนะครับ การที่เราเรียนจบ ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนหรือจบป สี่ ก็ได้จำนวนที่อะไรก็ช่าง ถ้าใครจำคำพูดผมได้ หนึ่งร้อยข้อกระดานชนวนหิน ถูกหนึ่งข้อ ก็คือคำสั่งสอนนะ ก็คือคำสั่งสอนของคนเฒ่าคนแก่ ไม่ใช่ว่าจะไปยอกย้อน ให้หนูถามนะว่าหนูอยากให้คนเก่ง ให้มันเก่งตลอด เขาใส่กาแล็กซี่ สิบหกไฟแพ้ไฟหนึ่งเด้อ วีรพลสหพรมตีมวยไทย เคยถึงนอกทีหนึ่ง เข้าใจไหมล่ะ ไม่ต้องยกมือสาธุครับ เรื่องจริงครับ คนเราเฮ็ดอีหยังลงไปมันรู้อยู่แก่ใจแก่อกเจ้าของกันแล้ว เข้าใจไหม คำว่าอิจฉามีอยู่ เกือบทุกคน เชื่อป่ะ ถ้าผมบ่ฆ่าหี ผมบอกแล้วว่าผมออกมาผมที่บวช อย่ามายุ่งกับชีวิตผม จำได้บ่ญาติ ฮะ ฮะ แล้วแต่สมมุติเจ้าสิวางแผนกันเด้อ สิวางแผนฆ่าข่อย แต่กฎหมายมี สิวางแผนให้ข่อยโมโหสมมุติเจ้าก็ถึงตาหน้าบนสังคมว่าโอ้ย คนอย่างน้องๆเรียนจบมา เล่ามาที่นี่เบิ่งดีนะครับ สมมติเจ้าเฮ็ดอีหยังไว้ที่ผมบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมตัดสินใจนะ คอยยกเลิกแล้วเนี่ย เข้าใจไหมพระอาจารย์มอท่อนั่น ว่าได้เกี่ยวกับสมมตินี้ เข้าใจไหม เงินผมอยู่สหรัฐอเมริกา เราก็มาทหารไทย ทุกคนต่างรู้ดีเห็นป่ะ ไม่ผู้ใดมีสิทธิ์ได้เงินผมเข้าใจไหม แม้กระทั่งไพ่ แม้กระทั่งอีพ่อย เข้าใจไหม นอกจากแม่มันจะไปเอามาให้ลูก เข้าใจไหม ผมมาอยู่อีหยัง เข้าใจไหม เรียนจบมาปุ๊บออกมามาบวชบวชเสร็จปุ๊บไปสอบมอท่อ สอบเสร็จปุ๊บก็ เข้าไปรับพระราชปริญญาบัตรเสร็จปุ๊บหรือบ่ไปก็ได้ หรือรับอยู่นี่ก็ได้ ศูนย์คำกิ่ง แล้วก็ย่างธุดงค์ ไปเรื่อยๆสนใจไหมบ่ อย่ามาหาเรื่องผมห่วยเห็นไหมผมจะบอกแค่นี้นะ